สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตรงประเด็น ทางช่องตรงไปตรงมาทีวีนะครับกับผมจำนงค์ ไชยมงคลวันนี้วันที่ 30 เมษายน 2564 ก็เป็นวันศุกร์เป็นวันสิ้นเดือน <laughs> นะวันนี้คือวันสิ้นใจของนายจ้างนะฮะลูกจ้างก็จะดีใจหน่อยสำหรับลูกจ้างที่มีเงินเดือน นะหรือว่าพอกินพอใช้ได้อยู่บ้างอันนี้ก็อาจจะชื่นใจตอนวันสิ้นเดือนแต่เป็นนายจ้างที่ เอาแล้วลูกจ้างดีใจแต่นายจ้างก็จะสิ้นใจในวันนี้เพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่าย นะไม่รู้จะเอาเงินจากที่ไหนเนาะรายรับก็ไม่มี การแก้ปัญหาต่างๆก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่ามันจะเอาแบบไหนกันแน่ มันจะยุติยังไงในเรื่องของโควิด ในเรื่องเศรษฐกิจนะจะสามารถเดินทางได้เมื่อไหร่อะไรยังไงหรือไม่อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องมาพูดมาคุยกัน นะในเรื่องของเศรษฐกิจ วันนี้นะครับ ผมเลยเขียนหัวข้อ นะไว้สำหรับการพูดคุย โดยตั้งเป็นลักษณะคำถามว่า ทางเลือกของ อนุทิน ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุข มีทางเลือกอยู่เพียง2ทางณเวลานี้ นะก็เป็นประเด็นหัวข้อที่เราคงจะต้องพูดคุยกัน แต่ก่อนจะไปพูดคุยถึงทางเลือกคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะพี่น้องก็ช่วยแชร์ไปหน่อย เพราะเนื่องจากตอนนี้มือถือผมอีกเครื่องหนึ่งเขาบอกว่าไม่ให้แชร์ <laughs> เขาห้ามมาฮะมือถือเนี่ยเขาบอกว่าเอาไม่ให้แชร์เมื่อกี้การที่ก้มๆนี่ไม่หรอกที่ก้มต้นรายการก็จะพยายามกดแชร์ไปยังแฟนๆรายการนะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอารายการตรงประเด็นมาแล้วรายการตรงไปตรงมามาแล้วก็ต้องแชร์ไปให้แก่กันนะฮะเพราะว่ามันเป็นการออกอากาศทาง Facebook ทางมือถือ ก็ต้องอาศัยท่านผู้ชมแชร์ให้แล้วล่ะตอนนี้นะผมแชร์ต่อไปไม่ได้แชร์ได้นิดเดียว นะเขาก็ไม่ให้แชร์ต่อแล้วนะครับเนี่ยฮะเวลาพูดถึงรัฐบาลเวลาพูดถึงความล้มเหลวก็มักจะมีอุปสรรคปัญหานะครับความล้มเหลวของรัฐบาลคือเราต้องมาดูวันนี้กระแสสังคมก่อนว่า มุมหนึ่งบอกว่าวันนี้รัฐบาลไปไม่รอดรัฐบาลมีโอกาสที่จะยุบสภา หรือนายกรัฐมนตรีอาจจะมีโอกาสลาออกก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้การวิเคราะห์ของ บางภาคส่วนก็ยังวิเคราะห์อยู่แต่ในมุมของผมนั้นผมบอกว่าทั้งสองทางเนี่ยค่อนข้างจะยากถ้าวิเคราะห์กันแบบลอยๆนะถ้าถามว่าจะยุบสภาหรือไม่ผมบอกว่าไม่มีทางคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มียุบสภา เพราะกว่าจะเข้าสู่อำนาจได้ ก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกับแนวทางในเรื่องของการลาออก ก็ยากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะลาออก เพราะเนื่องจากยังเข้าใจว่าตัวเองนั้นบริหารงานได้ดี ตัวเองนั้นบริหารงานได้สำเร็จ ตัวเองนั้นบริหารงานด้วยความทุ่มเททั้งชีวิต แต่ในสังคมในประเทศไทยประชาชนโดยส่วนใหญ่เขามองว่าเฮ้ย ไอ้ทุ่มเทไม่ทุ่มเทมันไม่เกี่ยวมันก็เกี่ยวอยู่บ้างแหละแต่สำคัญคือคุณต้องมีฝีมือ คุณต้องฉลาดในการคิดคุณต้องฉลาดในการบริหารจัดการ และประเทศไม่ใช่ของเล่น ประเทศไม่ใช่ของเล็ก ประเทศไม่ใช่ครอบครัวคุณ ที่คุณจะสั่งอะไรก็ได้ แต่ประเทศเป็นเรื่องที่จะต้องระดมมันสมองระดมความคิดด้วยการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยนั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีความเป็นหลากหลาย และที่มานั้นจะต้องถูกต้องก่อน แม้ที่มาของคุณจะบอกว่ามาจากการเลือกตั้งแต่คุณเป็นเสียงข้างน้อยคุณเอาสว250คนมาอยู่ในซีกตัวเองแล้วเลือกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือมีสสน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยอันนี้ความเป็นมาของการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นเขามองว่าไม่แฟร์ นะไม่แฟร์เพราะมีสวเป็นตัวเลือกคุณอยู่อันนี้ก็คือมุมที่บอกว่ากว่าจะได้เป็นนายกไม่ใช่ง่าย เพราะฉะนั้นทางเลือกทั้งสองทางค่อนข้างยาก นะฮะค่อนข้างยากสังเกตง่ายๆท่านผู้ชมครับ กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่งตั้งหนึ่งรัฐมนตรีคุม3จังหวัด และหนึ่งในนั้นก็คือเอาธรรมนัสไปคุม3จังหวัดภาคใต้ ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์แสดงท่าทีไม่พอใจโต้ขึ้นมานะบอกว่าเฮ้ย ธรรมนัสนะคุณอยู่พะเยา คุณอยู่ภาคเหนือ คุณจะมาคุมภาคใต้เนี่ยอ๋อ นะรู้ทางว่าต้องการจะมาอมภาคใต้ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นประชาธิปัตย์ก็ไม่ยอมประชาธิปัตย์ก็บอกว่าภาคใต้มันเป็นภาคของผมจริงไม่ใช่หรอกนะครับวันนี้คนภาคใต้เปลี่ยนใจเยอะ นะแต่ว่าเขาคิดอย่างนั้น ก็เลยโต้พลเอกประยุทธ์จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสุดท้ายยอมถอนคำสั่งนะ อันนี้คือผู้บริหารประเทศที่นึกจะใส่ก็ใส่นึกจะถอดก็ถอดนึกจะถอนก็ถอนนะ อันนี้คือปัญหาการบริหารประเทศที่ประชาชนเขามองอยู่เพราะฉะนั้นทางเลือกที่บอกว่ายุบสภาและลาออกนั้นอยู่ดีๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะ คิดว่าตัวเองล้มเหลวแล้วยุบสภาหรือลาออก ฝันไปนะครับในชาตินี้ไม่มีทางมีแต่ว่าจะคิดยังไงว่าจะอยู่ต่อไปอีกสมัยหนึ่งโดยการไม่แก้รัฐธรรมนูญเท่านั้น นะสวยังต้องคงอยู่ใครแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องฆ่าฉันอะไรทำนองเนี่ยฆ่าให้ฉันสตายดีกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญปี 60 เพราะรัฐธรรมนูญปี 60 เอื้อประโยชน์ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปสว 250 คนยังมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี อันนี้คือแนวทางทีนี้เรามาดูประเด็นครับ ประเด็นที่ผมเขียนวันนี้คือ2ทางเลือกของอนุทินนะ ผมบอกว่าทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2เนี่ยนะครับมันอาจจะต่างกันเลย ผม บอกกันว่าทำไมผมจะบอกว่าวันนี้อนุทินมีทางเลือกอยู่2ทาง ประการแรกก่อนครับ เรามาต้องมาดูก่อนว่า ปัญหาการแก้โควิดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากใครกันแน่ ประยุทธ์ก็บอกผมก็เชื่อว่าประยุทธ์เนี่ยก็โทษอนุทิน เพราะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและมอบให้แก้ปัญหาเรื่องนี้โดยตรงอนุทินก็โทษประยุทธ์นี่แหละครับ นะต่างคนต่างโยนก็ใส่กัน นะอนุทินโยนใส่ประยุทธ์ก็บอกว่าเฮ้ยผมเป็นลูกน้องพลเอกประยุทธ์ผมทำตามคำสั่งพลเอกประยุทธ์ทุกประการไม่เคยเกินหน้าไม่เคยเกินเลยอันนี้คือคำชี้แจงของอนุทิน ผมก็ทำที่สุดตามคำสั่งประยุทธ์ แต่พอมาดูประยุทธ์เนี่ยประยุทธ์ก็มองอนุทินนะ ประยุทธ์มองอนุทินนี่ค่อนข้างที่จะมองว่าคุณล้มเหลวในการบริหารนี่คือประยุทธ์มองนะครับไม่ใช่ประชาชนมองประชาชนมองที่ล้มเหลวทั้งคู่นะครับล้มเหลวทั้งรัฐบาลอันนี้คือประชาชนโดยส่วนใหญ่มองอย่างนั้น แต่สองคนนี้มองซึ่งกันและกันเนี่ย ทำไมผมจึงบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามองอนุทินว่าล้มเหลวในการแก้ปัญหาเรื่องโควิดและวัคซีนประการแรกก่อนครับ สังเกต จากคำสั่งสุดท้ายเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกเลิกคำสั่งตัวเอง ที่มอบอำนาจให้กับรัฐมนตรีหลังประกาศพรกฉุกเฉินเมื่อเดือนมีนาปี 63 นะ24 หรือ 26 ผมจำไม่ค่อยแม่นน่าจะเป็น 26 มีนาป่ะ นะครับ 24 กับ 26 เลยสลับกัน 26 มีนาประกาศพรกฉุกเฉิน 24 พฤษภามอบหมายอำนาจคืนไปให้รัฐมนตรีบางส่วน แต่ส่วนใหญ่หรือว่าหลักก็ยังอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บริหารงานมา1 ปี 27 เมษาที่ผ่านมานี้ นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถอนคำสั่งตัวเอง นะแล้วกลับไปครอบครองอำนาจตามกฎหมายอีก 31 ฉบับตามพรกฉุกเฉินพูดง่ายๆ คือตัดอำนาจรัฐมนตรีทั้งหมดยึดอำนาจมาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้เท่ากับตบหน้า รัฐมนตรีตบหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขผมมองประเด็นนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าดีเขาไม่ยึดอำนาจคืนครับ นะถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามองว่าเฮ้ยครม.มีผลงาน อนุทินมีผลงานแก้ปัญหาโควิดได้แก้ปัญหาวัคซีนได้ นะ เขาไม่ยึดอำนาจคืนครับ อีกประการหนึ่งที่เห็นกันเป็นประจักษ์ก็คือการฉีดวัคซีนช้า การนำเข้าวัคซีนช้าการวางแผนผิดพลาด ล้มเหลว จนปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ชัดเจนนะครับแม้นายกรัฐมนตรีจะบอกว่าวัคซีนจะเข้ามา100ล้านโดสภายในสิ้นปี64นี้แต่ก็ยัง ไม่มีใครเชื่อนะครับ ไม่มีใครเชื่อ นะเป็นเพียงลมปากแต่หลักฐานที่แท้จริงมันยังไม่ปรากฏและยังไม่เห็นแผนว่า นายกรัฐมนตรีจะวางแผนกรณีที่มันเกิดขัดข้องไม่สามารถส่งวัคซีนได้ตามกำหนด นะหนึ่งซื้อได้หรือไม่เพียงใดเนี่ยเพียงยังติดต่อและเขาว่า นะยังไม่มีสัญญาออกมาชัดเจนสองต่อให้มีสัญญาถ้าเกิดส่งไม่ครบกำหนดแล้วจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการยังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้บอกเอกชนไม่ต้องช่วยผมช่วยตัวเองได้แล้วเห็นไหมฮะ อันนี้คือการวิธีคิดที่ไม่มีเผื่อเหลือเผื่อขาด ก็เลยยึดอำนาจคืนตามพรก.เพราะไม่เชื่อหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อีกประเด็นหนึ่ง นะฮะที่เห็นได้ชัดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ไว้หน้านายอนุทินคืออะไรไหม ตอนแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อจัดหาวัคซีน เสริมและวัคซีนในภาคเอกชนน่ะที่มีการตั้งในส่วนของเอกชนเข้ามาร่วมอยู่ในคณะทำงานด้วย นะ9 เมษายน นะ 2564 ที่ผ่านมาปรากฏว่าไม่เอาชื่อนายอนุทินทั้งที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นไปอยู่ในคณะทำงานการจัดหาวัคซีนด้วย เห็นไหม อันนี้จะชัดว่าเขาพลเอกประยุทธ์จะต้องมองหนึ่งความล้มเหลวสองอาจจะมองไปถึงขั้นไกลกว่านั้นว่าเฮ้ยที่ผ่านมาปล่อยให้คุณทำเนี่ยคุณมีอะไรหรือเปล่า อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะครับคุณมีผลประโยชน์ยังไงบ้างไหมคุณถึงทำอย่างนั้นคุณถึงทำอย่างนี้ ฝ่ายอนุทินก็บอกผมทำเต็มที่เห็นไหมผมจะออกค่าขนส่งวัคซีนเองเลยนี่อนุทินไม่ได้พูดนะครับริ้วล้อออกมาพูดยิงเท็จหรือเปล่าก็ยังไม่ยืนยันนะครับ เรื่องออกค่าขนส่งมาแล้วมันกี่บาทดีนะฮะ ก็ไปพูดเอาเชิงเอาคะแนนหรือเอาหน้ากันไปจริงเท็จยังไม่มีใครออกมาอนุทินก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับตอนที่ดูข่าว ก็กลายเป็นว่าอนุทินไม่มีโอกาสได้เป็นคณะทำงานในการจัดหาวัคซีนล็อตพิเศษก็คือเอาเอกชนหรือให้โรงพยาบาลเอกชนอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะที่ผมมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นไม่ไว้หน้าอนุทิน อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นที่3พลเอกประยุทธ์กล้าขู่ รัฐมนตรีกลางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีกลางครม.กล้าขู่ นะฮะ โดยที่บอกว่าใครนินทาผม นะผมรู้นะว่าใครนินทาผม นะ ผมไม่ได้ทำให้พวกคุณอะไรเสียหายอะไรนี่ นะแล้วก็แกล้งว่าถ้าผมรู้เนี่ย ผมจะปลดทันที และผมจะยึด โกต้าพรรคของคุณเนี่ยแหละครับมาเป็นโกต้าของผม นะฮะคำว่าผมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันก็คือพลังประชารัฐนั่นแหละครับ เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาจากบัญชีของพรรคพลังประชารัฐในการเป็นนายกรัฐมนตรีพลังประชารัฐกับนายกก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ ท่านก็กลับกลายเป็นกล้าขู่ นะทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาล ใครนินทาผม ถ้าภาษาอะไรเฮ้ยใครนินทากูวะอะไรทำนองนี้นะกูจับได้มึงระวังให้ดีกูจะปลดมึงทันที นะแล้วจะยึดโควต้าพรรคมาเป็นของผมด้วย นะ อันนี้คือคำขู่ที่แรงนะครับ แล้วปรากฏว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีเงียบหมด นะไม่กล้าเถียงไม่กล้าหือไม่กล้าอือ เจอคำขู่นี้เงียบกริบ หลังจากนั้นแต่ละคนก็มาออกมาปฏิเสธภูมิใจไทยก็ปฏิเสธประชาธิปัตย์ก็ปฏิเสธหัวหน้าพรรคปฏิเสธหมดเอ้ยผมไม่ได้นินทา แล้วก็ยังส่งปารีณาออกมาบอกอีกว่าแม้ไอ้คนนินทาอย่างนี้มันหน้าผู้หญิง หน้าตัวเมียคล้ายๆอย่างนั้นก็ไปใส่ผู้หญิงก็ไปอีกนะครับ ผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นคนขี้นินทาทุกคนนะครับอย่าไปใส่ร้ายผู้หญิงอีกคุณปารีณาเดี๋ยวก็เจออีกดอกหนึ่งหรอก <laughs> ไปดูถูกผู้หญิงเขาผู้ชายนินทาก็มีผู้หญิงนินทาก็มี นะไม่ใช่คนนินทาจะแปลหน้าว่าเป็นหน้าตัวเมียหรือหน้าผู้หญิงไม่ใช่นะครับผู้หญิงที่เขานินทามีเยอะ นินทาก็มีมันทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละครับคุณอย่าไปโยนใส่คนใดคนหนึ่งเหมือนคราวที่แล้วที่ปารีณาไปโยนใส่น้องที่เป็นออทิสติก นะฮะไปโยนดูถูกประมาทจนกระทั่งเกิดกระแสต่อต้านขึ้นมาแต่ว่าคราวนี้เขาไม่มีบทบาทแล้วนะครับเนื่องจากปารีณาถูกพรรคทำหน้าที่อยู่แต่ว่าก็ให้ปารีณาออกมาลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือขู่กลางครม.ประยุทธ์กล้าขู่แสดงว่าต้องประเมินอะไรได้มากพอสมควรว่าต่อให้ขู่อย่างที่ผมเคยพูดไป ต่อให้ถมน้ำลายใส่หน้า นะบรรดารัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหาก็ไม่มีทางรับ และไม่มีทางจะบอกว่าผมขู่และนินทาเองเพราะกลัวโดนปลด พรรคการเมืองไม่กล้าถอนตัวแน่นอนก็ออกมาปฏิเสธกันวุ่นว่าไม่มีผมไม่มีนินทา นะไม่มีนินทานะจนภาคหลายๆส่วนก็บอกว่าเฮ้ยประยุทธ์เนี่ยนะปากร้ายแล้วยังแบบขู่บลัฟคนอื่นเขาก็ออกมาพูดกันอันนี้คือประเด็นที่3ครับที่พลเอกประยุทธ์กล้าขู่ ประเด็นที่4นะฮะ อันนี้เห็นจะจะอีกที่ไม่ไว้หน้าอนุทินเลย ก็คืออะไรรู้ไหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดดไปคุมการฉีดวัคซีนเอง นะฮะ คือไม่ปล่อยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ไปฉีดวัคซีนโดดมาคุมเองครับ อันนี้ก็ตบหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างแรง นะอย่างแรงเลยทีเดียวนะที่อนุทิน ก็ไม่กล้าหือไม่กล้าอือไม่กล้าเถียงไม่กล้าแย้งนะครับโอ้ยไม่ได้นี่มันหน้าที่ของผมท่านนายกนะท่านจะเอาอย่างนี้ไปทำได้ยังไงไม่กล้าพูดไม่มีใครกล้าสักแอะหนึ่งในการติงนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็เป็นมุมที่พลเอกประยุทธ์เขาคิดอย่างนั้น นะผมก็เลยวิเคราะห์ว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์มองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้เนี่ยนะครับหลายประเด็นนะครับที่สามารถชี้ให้ได้ อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นคุณสุภชัยฮะ คุณสุภชัยโพสุมั้งใช่ไหมฮะ อยู่พรรคภูมิใจไทย ออกมาโพสต์ Facebook บอกว่าคล้ายๆวอนพลเอกประยุทธ์ นะหรือจะภาษาเรียกว่าตำหนิพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าก็ไม่ทราบ หรืออีกมุมอาจจะเรียกว่าลำเลิกบุญคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วแต่คนจะแปลและคนจะคิด แต่คุณสุภชัยบอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านพิจารณาให้ดีนะ ว่าเพื่อนที่ร่วมตายกับท่านมาเนี่ยออกหน้าแอนอกรับเนี่ยไม่ใช่อนุทินหรือ พูดทำนองนี้ นะไม่ใช่อนุทินหรือ นะคุณทำผิดทำพลาดอะไรมาอนุทินแอนอกรับหมดเลยนะ คุณอย่าไประวังนะ ประเภทฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนเนี่ยออกมาขู่ลักษณะอย่างนี้ นะแย้งคือพูดง่ายๆคุณสุภชัยก็ไม่ปล่อยให้ประยุทธ์จันทร์โอชาหยามหน้าอนุทิน อย่าง4ประเด็นที่ผมหยิบยกมาเมื่อกี้เป็นการหยามหน้าอย่างแรงครับ นะหยามหน้าอย่างแรงแต่ว่าเอาละสุภชัยก็บอกว่าเฮ้ย มันเกินไปเลยนะประยุทธ์ทำนองคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ นะ คุณไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาในการแก้ปัญหาโควิดเนี่ยอนุทินแอนอกรับทุกเรื่องนะแทนคุณนะ และอนุทินก็ทำตามคำสั่งคุณนะเขาไม่ได้ทำเกินหน้าคุณเลยนะ คุณอย่าฆ่าน้องอย่าฟ้องนายอย่าขายเพื่อนนะอะไรทำนองคล้ายๆอย่างนั้น อันนี้ก็เป็น วอนประยุทธ์ หรือว่าตำหนิประยุทธ์หรือว่าลำเลิกบุญคุณอันนี้ไม่ทราบ แล้วแต่คนจะคิดครับแต่เป็นประเด็นที่ทาง สุภชัยเนี่ยครับออกมาโต้ เรียกว่าโต้แทนอนุทิน ก็ว่าได้นะครับ จะมอบหมายกันหรือเปล่าหรือว่าจะไปทางลับทางแจ้งอันนี้ไม่ทราบแต่มันปรากฏทางสื่อออกมาอย่างนี้ บวกกับอนุทินที่บอกว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ผมเนี่ยทำตามคำสั่งพลเอกประยุทธ์ไม่เคยเกินหน้าแล้วนะ เพราะถ้าดูการมองของพลเอกประยุทธ์ที่มีต่ออนุทินณเวลานี้นะครับหรือพรรคภูมิใจไทยณเวลานี้เนี่ยนะครับผมมองว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ไว้หน้าแล้วครับ ไม่ไว้หน้าฮะ ประเด็นมีทางเลือกอยู่สองทางครับวันนี้ ที่ตั้งเป็นหัวข้อ สองทางเลือกอนุทินคืออะไร ท่านผู้ชมช่วยกันคิดก็ได้นะครับแต่ผมกำหนดทางเลือกว่าหนึ่ง นะ คุณอนุทินต้องขอกราบขอโทษพลเอกประยุทธ์ก้มลงกราบประยุทธ์เลยครับ นะหรือจะโต้ประยุทธ์ก็ได้ว่าเฮ้ย ที่ล้มเหลวมาทั้งหมดนี่ไม่ใช่ผมนะเพราะคุณนะกล้าโต้ไหม หนึ่งก้มลงกราบและหรือจะโต้ก็ได้เลือกเอา จะก้มลงกราบขอโทษครับผมผิดพลาดไปแล้ว นะฮะผมยอมทุกอย่างครับ นะเพราะแพลำนี้มันเป็นบรรทุกทองคำ นะพวกเราต้องช่วยกันรักษาครับแพมันบรรทุกทองคำ เราสละแพไม่ได้ครับ พวกเราพรรคร่วมรัฐบาลสละแพนี่ไม่ได้ครับมันเป็นแพทองคำ งั้นผมขออภัยนะครับขอก้มลงกราบนะบัดนี้ร้องไห้ผมก็ร้องมาแล้ว แส้หวดหมอผมก็จะหวดมาแล้ว <laughs> นะครับอันนี้แล้วแต่นะฮะ หรือจะโต้ไปเลย นะโต้คือกล้าเถียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอะไรคุณมา ไม่ไว้หน้าผมทั้ง4เรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้ ไม่จะว่ายึดอำนาจคืนไม่แต่งตั้งผมเป็นคณะ ทำงานหาวัคซีน นะยังไม่พอไปไว้หน้าขู่กันกลางครม.อีก แล้วยังไม่พอโดดมาคุมฉีดวัคซีนเองอีกเอ้าแล้วคุณจะทิ้งอะไรให้ผมบ้างเนี่ย ไอ้ที่ผมล้มเหลวมาทั้งหมดไม่ใช่ผมนะแต่เพราะคุณนั่นแหละสั่งผมกล้าไหมล่ะอันนี้ประเด็นทางเลือกที่1นะครับ ประเด็นทางเลือกที่2ครับ ถ้าไว้ซึ่งศักดิ์ศรีก็ถอนตัวจากการเป็นรัฐบาลครับ เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองถอนตัวเลยครับ เพราะว่าประกาศแต่แรกก็ไม่เอาเผด็จการอยู่แล้วหลังจากนั้นก็มาร่วมกับเผด็จการวันนี้จะถอนตัวรีบถอนตัวกลัวอะไรครับ นะ กลัวอะไรครับ ก็ต้องถอนตัวออกจากการเป็นรัฐบาลร่วมกับพลเอกประยุทธ์เนื่องจากว่าไม่ให้เกียรติไม่ไว้หน้ากันอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ถอนตัวไปครับไม่เสียหาย อันนี้คือตัวแปรที่สามารถยุบสภาได้ หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีได้ขู่ว่าถอนตัวถ้าคุณไม่ลาออกผมขอถอนตัว นะหรือถอนออกไปเลยครับ อย่าลืมนะว่าถ้าภูมิใจไทยถอนตัวประชาธิปัตย์อยู่ในไฟบังคับที่ถอนตัวด้วยนะครับ คุณจะได้คะแนน2ต่อเลยนะภูมิใจไทย ต่อที่1คือ รักศักดิ์ศรีครับเพื่อศักดิ์ศรีของพรรคเราไม่ได้ครับ นะคุณจะมา ยึดอำนาจทุกอย่างแล้วพวกผมทำอะไรอ่ะ นะคุณจะเอาผลงานคนเดียวใช่ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ นะเพราะผมถอนตัว อย่าลืมพรรคประชาธิปัตย์พูดไว้นะครับก่อนเข้าร่วมรัฐบาลมั้ง นะบอกว่าถ้าภูมิใจไทยเข้าผมก็เข้าถ้าภูมิใจไทยออกผมก็ออกนะครับ เท่ากับว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ได้ตัดสินใจด้วยตนเอง นะคืออยากจะร่วมอยู่แหละแต่ในเมื่อพรรคภูมิใจไทยถอนผมก็ขอถอนด้วยเพราะฉะนั้นคุณได้2ดอกเลยนะครับ ถ้าภูมิใจไทยถอนอันนี้ไม่ได้ยุนะครับอันนี้ไม่ได้ยุ นะแต่ผมให้ทางออกอะบางทีอาจจะคิดกันไม่ออก เพราะเห็นแพบรรทุกทองคำเนี่ยบางทีก็นึกไม่ออกนะครับนึกเรื่องอื่นไม่ออกนึกอย่างเดียวคือการรักษาแพรักษาเรือทองคำนะ เรือลำนี้แพลำนี้รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เราต้องอุ้มเพราะมันบรรทุกทองคำอยู่ นะ เดี๋ยวคุณจะขนแพเอาทองคำไปใช้คนเดียวสิ หรือว่าโอ้ยเดี๋ยวแล้วพวกเราสละแพเดี๋ยวทองคำมันจะล่มลงกลางแม่น้ำนี่ไม่ได้พวกเราต้องช่วยกันอุ้มไว้แพลำนี้มันเป็นแพทองคำ เรือนี้เป็นเรือทองคำ นะถ้าคิดอย่างนั้นก็ก้มลงกราบขอโทษไป นะเพราะถ้าไปแย้งบอกว่าเฮ้ยถ้าไปโต้แน่นอนนะโต้ก็คือการทะเลาะกับ ประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วล่ะสุดท้ายคุณก็ต้องถอนตัวเพราะฉะนั้นหรือหลังเนี่ยกับการถอนตัวจะเป็นเรื่องคล้ายๆกัน นะสองก็คือ เอาไม่อยู่แล้วนะครับวันนี้เมื่อคุณดูถูกเหยียดหยามกันขนาดนี้นะ อำนาจก็ยึดไป แต่งตั้งผมก็ไม่แต่งตั้ง ขู่กลางวงครม.ก็ทำ นะยังไม่พอมาคุมฉีดวัคซีนเองอีกโอ้ยแล้วผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนผมก็มีศักดิ์ศรีของผมนะผมขอถอนตัวจากการเป็นรัฐบาล เอาละครับวันนี้ก็ฝากเป็นประเด็นสำหรับ คุณอนุทินชาญวีรกุล2ทางเลือกนะครับส่วนท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรคิดว่าอนุทินจะเลือกทางไหนโอ้ตอบยากเหมือนกันนะ <laughs> อนุทินจะเลือกทางไหนครับ ถอนตัวหรือกราบพลเอกประยุทธ์ ก็แสดงความคิดเห็นมาดู นะฮะหรือว่าเขาอาจจะเลือกทางอื่นเหนือจากนั้นออกไปอีกก็แสดงความคิดเห็นมาดูนะครับวันนี้ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเพียงแค่นี้เนื่องจากว่าประเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเข้าประชุม นะตอนประมาณ 10 โมงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาแบบสั้นๆตั้งเป็น2ประเด็นขอบคุณที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตจากเวลากันด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ